ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับครับเพื่อนๆวันนี้เป็นพระเมืองกาญจน์นะพระแท้นะครับเรามาดูกันนะ เป็นพระของวัดหนองหว้านะครับ โอเคสวยงามเลยนะองค์นี้ยังสวยอยู่เลยไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ เห็นไหม พระไม่ผ่านการใช้นี่เห็นไหมครับโหเขาจะคมมากเห็นไหม คือดูง่ายอ่ะเพื่อนๆถ้าพระไม่ผ่านการใช้มาเห็นไหมครับลายกระนกเนี่ยเห็นไหมความ ตึงของผิวหลังเหรียญเนี่ยพื้นผิวเนี่ยเพื่อนเห็นไหม คือตรง ตึงคมนะเห็นไหม เห็นไหมครับจะเป็นสันอย่างเงี้ยดีเลยนะครับเป็นริ้วเป็นสันดีนะแบบนี้ วัดหนองหว้านะครับ เห็นไหมหนองปือเมืองกาญจน์นะครับ ความตึงของผิวพระแบบนี้ฮะ โอ้โหเป็นไงเห็นไหมเส้นเสี้ยนเห็นไหม นี่ครับเราส่องแสงเราจะปรากฏเส้นเสี้ยนขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราส่องไปเนี่ยเสี้ยนคมๆนี่แท้เลยนะโอเคนะเพื่อนๆอันนี้คือเราแบบพิจารณาแบบภาพรวมก่อนครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาส่องดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะเพื่อนๆ ด้วยความที่เป็นเหรียญ แบบนี้นะครับส่องค่อนข้างยากนะ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างสวยมากอ่ะ สีเหลืองเขาจะสะท้อนแสงนะเพื่อนๆโอ้โห สีทองนี่ส่องยากนะ ถ้าเป็นสีเงินนี่ก็ส่องยากเช่นกันนะเพื่อนๆต้องเป็นพวกรมดำเนี่ยจะไม่ค่อยสะท้อนนะครับวันนี้ต้องขออภัยมาก่อนนะเพื่อนๆแต่ก็ไม่สะท้อนเท่าไหร่แล้วนะเห็นไหมครับความคมชัดของพิมพ์พระ วันนี้เนี่ยครับเห็นไหมครับ ลายกระหนกอะไรเนี่ยเขาจะขึ้นคมลึกชัดดีมากนะฮะ เห็นไหมครับโอ้โหเป็นไงสีผิวพระเห็นไหมครับ คือแบบเนี้ยแบบมัน แท้นะเพื่อนๆแท้ตาเปล่าเลยเพราะว่ากระหนกเนี่ยขึ้นลึกคมชัดนะดูพื้นผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับว่ากีบบัวเนี่ย เป็นกีบกี้เป็นชั้นๆสวยงามครับ โอเคเลยนะครับสำหรับองค์นี้นะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหน้าผ่านไปนะเพื่อน ด้านหลังอย่างที่บอกไปนะครับจะต้องมีเส้นเสี้ยนคมแน่นอนนะเมื่อกี้เราพลิกกระเหรียญเนี่ยเราเห็นนะเห็นไหมเห็นไหมปรากฏแล้วนะครับ เรามาดูกันเลย เห็นไหมครับโอ้โห เสี้ยนคึกเลยนะเห็นไหม คมมากนะตัวนี้ คืออยู่ใน แบบอยู่ในผิวเหรียญแบบเนี้ย คือโอกาสแท้สูงมากนะวันนี้เห็นไหมครับ คมมากเห็นไหม เนี่ยลงมาอย่างนี้เพื่อนๆเห็นไหมเส้นเสี้ยนอ่ะ โอ้โหแท้เลยนะเสี้ยนเยอะจริงๆครับวันนี้ดูง่ายนะ คือแบบเนี้ยเราไม่โดนแสงเนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะครับว่ามีเส้นเสี้ยนขึ้นนะเพื่อนๆใช่ไหม คือถ้าเราพลิกเนี่ยโอ้โห เป็นไงเพื่อนๆเต็มเลยนะครับเส้นผิวเหรียญ เสี้ยนผิวเหรียญเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือแท้เลยนะเนี่ย เล่นง่ายด้วยนะแบบนี้เห็นไหมครับคมนะเส้นเสี้ยนคมแบบนี้ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญนี้วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะเราดูพระแท้กันทุกวันให้ติดตากันนะครับให้คุ้นชินนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดพูดจาไม่เหมาะสมขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ